สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับ Rungsicha อีกครั้งนะคะ ในช่อง Rungsicha ค่ะ เย้ก็วันนี้นะคะเป็น อี พี พิเศษค่ะทุกคน เรียกว่าเอ่อเป็นรายการใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ ที่รุ้งเนี่ยจะทำลงในช่องนี้นะคะ วันนี้นะคะ อี พี แรกของเรานะคะ ก็จะเป็นการ unbox ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกของ ATLAS เลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ชื่ออัลบั้มนี้เขามีชื่อว่า The First Journey นะคะก็เป็นอัลบั้มแรกของพวกเขานะคะ แล้วก็เป็นอัลบั้มแรกที่ลุงเนี่ยซื้อด้วย ต้องบอกว่าลุงไม่เคยซื้อศิลปินของคนไหนเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นครั้งแรกนะคะที่มาซื้อแล้วก็ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นที่สุดเลยนะคะ ก็มีการซื้อการ์ดน้องแท็มาด้วยนะคะ การ์ดเทนนีเออจริงๆซื้อมาครบทุกคนนะคะ แต่ว่าของยังมาไม่ถึงเพิ่งมาของน้องแท็นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ TikTok เหมือนกันนะคะ มี TikTok ด้วยนะคะอ่ะ unbox กันเลยดีกว่า นี่นะคะเป็นอัลบั้มที่ได้มานะคะจากทาง Official นะคะ เขาก็มีการห่อมาแบบดีมากๆนะคะ อันนี้ลุงแกะ bubble ทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมี bubble ข้างในอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากทุกคน ให้ทุกคนทายก่อนเนาะว่าเราเป็นแบบเมนใครเขาเรียกเมนใครไหมเออ เออใช่เราเมนใครนะคะ เรามีเมนด้วยกันทั้งหมดสามคน <laughs> เยอะปะเออเยอะนะแต่ว่าก็ชอบอ่ะอ่ะเรามาแกะกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วทุกคน <laughs> ตื่นเต้นอ่ะ ไม่เคยซื้ออัลบั้มจากที่ไหนมาก่อน นี่คืออัลบั้มแรกในชีวิตนะคะ ที่ซื้อยอมแบบว่า ซื้อเพื่อ support น้องๆเลยนะอันเนี้ยแกะก่อนแกะก่อน
แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย
มาแล้วค่ะทุกคนแทนแทนแทนเอายังอ๋ออันอยู่อันนี้แทนแทนแทนนี่ค่ะทุกคนอัลบั้มเขามีแบบความแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งเลย <laughs> มีความแบบแข็งเอ้ยตื่นเต้นอ่ะ อันนี้นะคะชื่ออัลบั้มว่า ATLAS The First Journey นะคะ ก็เป็นการเดินทางครั้งแรกของ ATLAS นะคะ ก็ในนี้จะมีบอกเลยว่ามีเพลงอะไรบ้างเขาเดินทางกันมายังไง แล้วก็เอ่อถ้าดูจากที่ spoil มาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเรซูเม่ป่ะเออนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ เรามาแกะพร้อมๆกันนะคะทุกคน มันมีความมันกลิ่นใหม่แบบ มาเลยอะอ้าเฮ้ย Oh my god นี่นะทุกคนอ่ะอ่าอุ๊ยอุ๊ยไม่รู้เขาเรียกหน้ามาแบบนี้อ่ะอาทีละอันละกันมีอันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้นะคะ น่าจะเป็นอัลบั้มภาพนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นโปสเตอร์นะคะทุกคน แล้วก็มีเนื้อร้องให้ด้วยนะคะ อันนี้นี้เป็นเนื้อร้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอัน แล้วก็มีซีดีค่ะทุกคน สวยงามมากเลยอะตื่นเต้นจัง นี่นะคะทุกคนใครที่เพิ่งมาติดตามแล้วแบบอยากได้นะคะ ก็รอเขาเปิด pre อีกรอบหนึ่งนะคะ อาจจะมีนะเดาเดาไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทีละอันกันนะคะเอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ก่อนละกันเนาะ อันเนี้ยการ์ดอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนลุงจะยังไม่เห็นนะลุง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 ยังไม่ได้มองนะเออ มองแล้วแต่ว่าชื่อชื่อจะอยู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น เรซูเม่แหละมั้งอืม ดูที่อันนี้ก่อนค่ะทุกคน อันนี้โอ๊ยเขาทำมาเป็นโปสการ์ด น่ารัก นี่นะคะสี่เพลงนะคะอัลบั้มนี้มีทั้งหมดสี่เพลงด้วยกัน เพลงแรกของเขาก็คือของเขาอ่าก็คือ Mayday นะคะ Mayday Mayday น่ารักอ่ะ อ่ะต่อไปนะคะก็คือเพลงโลเลนะคะเป็นเพลงที่ทำให้เราแบบว่าเข้ามาสู่วงการ ATLAS นี้นะคะก็คือแบบ ชอบมากๆเลยอ่ะรู้สึกเป็นเพลงที่สนุกแล้วก็ feel เหมือนแบบ T-pop เกาหลีจริงๆอ่ะทุกคนคือ ทุกอย่างการถ่ายทำการร้องเพลงการเต้นการ perform ของเขาก็คือแบบมันดีมากๆนะคะเลยทำให้ลุงเนี่ยโดนตกมาจากเพลงนี้นะคะทุกคนเออ เพลงเนี้ยโดนอยากจะเล่าอ่ะเราจะเล่าดีไหมหรือว่าเราเป็น อี พี หนึ่งเราค่อยไปอีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะคะว่าเราโดนตกมายังไงนะคะเพลงต่อมานะคะเพลงนี้ก็คือชอบมากคุยแก้เหงา เพลงเนี้ยมันเป็นสไตล์แบบยุคเก้าสิบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการเต้นที่มันใช้ขาเยอะๆคือมันเท่มากทุกคนเท่แบบ เท่อะเออบอกไม่ถูกแล้วก็อันเนี้ยเราก็โดนมาเราก็โดนตกมาอีกคนหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันเนาะว่าเป็นใครรอดู อี พี หน้านะคะทุกคนส่วนอันนี้นะคะเพลงเธอมีความหมาย My Treasure นะคะก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของทาง ATLAS นะคะทุกคนอันเนี้ยมีซีนที่แบบว่าไนท์ กระโดดด้วยแบบตีลังกาเออเท่มากค่ะทุกคนเพลงฮิตติดหูมาก feel คาวบอยนะคะทุกอันก็จะเป็นการเดินทางของเขาหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือเรซูเม่ค่ะทุกคนเรซูเม่อุ้ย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 เกิดเห็นการ์ดเกิดเห็นการ์ดเรียกเรซูเม่ไหมไม่รู้แต่ว่าเราเรียกเรซูเม่ไปแล้วนะคะอ๋ออ๋ออ๋อก็ feel แบบโปรไฟล์อ่ะอืมคนแรกเป็นพี่จูนะคะพี่จูก็คืออ่ะพูดเลยละกันเป็นหนึ่งใน main ของเรานะคะ <laughs> ชอบมากทุกคนพี่จูอ่ะจริงๆก็คือ เกิดเกิดปีเดียวกันนะทุกคนแต่ว่าเราก็ขอเรียกเป็นว่าพี่จูเพราะว่าน่ารักดีเสียงตอนนี้เป็นอะไรก่อน <laughs> อ่านี่ค่ะพี่จูนะคะทุกคน อ่ะ มีความแบบเกาหลีเกาใจ แล้วก็มีความน่ารักอ่ะ จูจู จูนี่จูจูนะคะ codename อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ปีนี้ก็เป็น ยี่สิบห้า แหละ เดือนหน้านะคะ ยี่สิบห้า แล้วก็เพิ่งเอ่อไปร่วม donate มานะคะ กับวันเกิดพี่จูก็ตื่นเต้นมากนะคะ เราไปงานวันเกิดนะคะพี่จู สิ่งที่ชอบนะคะป๊อปคอร์น ได้เลยเดี๋ยววันเกิดซื้อป๊อปคอร์นไปให้ <laughs> มีป๊อปคอร์นมีอ่าแฟชั่น coffee ช็อกโกแลตนะคะ ต่อมานะคะเป็นน้องเออร์วินค่ะ น้องเออร์วินคือคนที่แบบว่าตอนแรกยังไม่รู้จักแล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้ก็คือสูงสูงมากนะคะ น้องเออร์วินนี่คือสูงร้อยเก้าสิบเอ็ดเลยนะคะ หน้าตาแบบหล่อมาก มีชอบคลิปหนึ่งของน้องนะคะ ที่บอกว่าน้องเป็นฝรั่งปลอม เออก็คนตลกอ่ะชอบ อ๋อทุกอันน่ะมันก็จะเป็นลายลายมือของแต่ละคนนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเห็นลายมือของเขาด้วยอ่ะ เอ้ย จะมีที่ไหนดีขนาดนี้ ต่อมาพี่เจษนะคะ ขวัญใจของใครหลายคนเลยพี่เจษ ต่อมาค่ะไนท์นะคะไนท์นี่คือเป็นนักเต้นระดับโลกเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเราจะไปกันไวๆนะคะ อันนี้น้องภูมิ น้องภูมิน่ารักมาก น้องภูมิเป็นแบบตะนุตะมิอ่ะเออน่ารักอ่ะ ไอ้ แม่เราอีกคนนึงค่ะทุกคน น้องมิวออน อันนี้น้องมิวออนนะคะทุกคนอ่ะ ยนโฉมน้องมิวออนน่ารักมากเลยอ่ะ ต่อไปก็เป็นอีกคนนึงนะคะทุกคน น้องแทดค่ะคนสุดท้ายแหละ อันนี้น้องแทดเป็นเมนของเราอีกคนนึง น้องน่ารักมาก น้องมีความแบบ cute อ่ะ เออ บอกไม่ถูกอ่ะ ตะมุตะมีอีกคนหนึ่งนะคะ ชอบนอนชอบไอศครีมนะคะ ชอบหมา ชอบบาสเกตบอลนะคะ ก็อ่ะใครที่ชื่นชอบน้องนะคะ ก็เผื่อไปซื้ออะไรของให้น้องนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ เอ้ยน่ารักหมดไปแล้วนะคะ กับโปรไฟล์ของน้องๆนะคะเจ็ดคน เราจะลุ้นการ์ดช่วงสุดท้ายเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากดูช่วงลุ้นการ์ดเนี่ยก็สามารถเอ่อ skip ไปได้นะคะ ต่อมาค่ะทุกคนดูเป็นอันนี้ที่เขาให้มา ตรงนี้นะคะก็เป็นผ้าจากอัลบั้มของน้องๆนะคะอุ้ยตรงนี้ก็จะมีชื่อทุกคนเลยค่ะทุกคน นี่ จูเนียร์เจษภูมิไนท์เออร์วินมิวออนแทนนะคะ เหมือนเรียงตามแบบอายุนิดนึงนะ คือจริงๆอ่ะเออร์วินมิวออนน้องแทอะจะอายุแบบเกิดปีเดียวกัน แต่ว่าน่าจะเรียงตามเดือนตามวันด้วยแหละ ถ้าไม่ผิดนะคะ คิดว่าใช่ ไป อุ้ย เขาก็จะมีเขียนความในใจของแต่ละคนด้วยนะคะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปอ่านตื่นเต้นก็จะมีภาพ น้องเจฟน้องมิออนนะคะ อุ้ยมีทุกคนเลยก็จะมีแบบเขียนบอกทุกคนเลยอะอุ้ยพี่จู วันนั้นน่ะไปนั่งฟังนะคะว่าเหมือนเมเดย์เขาจะมี การใส่ character ของแต่ละคนที่ต่างกันไปนะคะ อย่างใครเดียพี่จูพี่จูเป็นดินอ่ะ น้องมิวออนเป็นทองอย่างเงี้ยแล้วก็ มีใครอีก มีน้องแทสน้องแทสเป็นพลาสติก เขาก็จะมีความหมายของแต่ละคนเลยนะคะ ใน เอ็ม วี เอ้ยใน เอ็ม วี ของ Mayday นะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ เขาจะมี character ที่แบบมีความเป็นตัวเองอ่ะอืมอย่างน้องน้องแทสอ่ะ ก็คือเป็นพลาสติกก็คือมีความยืดหยุ่นสามารถเข้าได้กับคนเลยนะคะ อืมอ่าแล้วก็มีแต่ละคนค่ะทุกคน เอ้ย ชอบมากโอ๊ย อันนี้น่ารัก ชอบอะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ย เออ มัน cute ๆอ่ะ แล้วน้องอ่ะ มีความแบบขี้เล่นอ่ะขี้เล่นทุกคนเลยทุกคน คือน่ารักมาก อ๋อ อันนี้เป็นเซตที่ ที่อยู่ใน photo album เอ้ยอยู่ในการ์ดเลยนะคะ photocard น่ารัก โอ้ย น่ารักมากทุกคน คิวไม่ไหว หมดไปแล้วนะคะ ตัวอันนี้นะ แล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์แถมมาให้นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีชื่ออัลบั้ม The First Journey นะคะ แล้วก็มี ATLAS ค่ะ ใครอยากเอาไปแปะกับอะไรก็ได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หนังสือที่บอกไม่ได้เป็นหนังสืออะเป็น ตัวบอกเนื้อเพลงนะคะ จะเป็นคนโลเลโลเล
เจอมันโลเลโลเลจบเอาฉันต้องเซ
อ่ะต่อไปนะคะก็คือตัวนี้เลย เป็นโปสการ์ด เอ้ยโปสเตอร์โปสการ์ดอะไรนะเป็นโปสเตอร์นะคะ เป็นของอัลบั้ม The First Journey น่ารักมาก สุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ก็คือการ์ดของน้องๆค่ะ โอ้ยตื่นเต้น จะได้ใครอะทุกคน จะอยากได้เมนของตัวเองนะคะ ก็จะมีพี่จู น้องแทน น้องมิวออนนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อืม มาลุ้นกันนะคะทุกคน ลุ้นการ์ดเท่าก่อนนะกันเนาะ คือคือเรายังไม่เห็นอะเรายังไม่ได้มองเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม น้องภูมิ น้องภูมิก็น่ารัก น้องภูมิชอบชอบเหมือนกัน อ่ะ นี่นะคะกับน้องภูมิตื่นเต้น น้องภูมิน่ารักมากเลย คือรู้สึกว่าไปแอบดูรูปที่แบบว่าเขาเทรดกันในตลาดนัดแอลานนะคะ รูปทรงของน้องภูมิแบบทำท่าเอียงคอเหมือนกับน้องแทดเลยคือทั้งคู่อ่ะเหมือนเป็นแฝดกันนิดนึงนะ เออ น่ารักทุกคน ต่อมาค่ะทุกคน พี่จู ทุกคน พี่จูออกแล้ว พี่จูรักเรา พี่จูออกให้เรา โอ้โห ดีใจอ่ะ ทุกคน โอ้โห ดีใจแบบไม่รู้จะพูดยังไงพี่จู โอ้ยทุกคนคือแบบไม่อยากบอกเลยอะเราเราแบบติ่งมาก อยากให้ดู คือรูป รูปรูปหน้าจอโทรศัพท์ตอนนี้ก็คือเป็นรูปพี่จูนะคะพี่จูตอนที่แบบไปงานที่เอ่อขอนแก่นนะคะพี่จูออกมาแล้ว อืมโชว์ โอ้ยตื่นเต้นนะทุกคน โอ้ย ดีใจอ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะอัลบั้มต่อไปนะคะที่เราจะมา unbox กันนะคะจะเป็น อี พี ที่สองนะคะอันนั้นเดี๋ยวเราแบบสั้นๆนะคะไม่ยาวมากเท่ากับคลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่าเราจะได้การ์ดใครนะคะลุ้นมากๆนะคะเป็นการเก็บ moment ที่แบบ ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าอัลบั้มมีอะไรเนี่ยวันนี้เราแกะให้แล้วนะคะและถ้าใครอยากได้นะคะก็รอติดตามได้ที่ เอ็กโซ เอ็กโซ เลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จากไปนะคะกับการ์ดพี่จูนะคะแล้วก็การ์ดน้องภูมินะคะก็เดี๋ยวเจอกันนะคะวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกับอัลบั้มนี้เลยนะคะ The First Journey นะคะของ ATLAS ค่ะบ๊ายบาย ฝากด้วยค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ที่ด้านล่างนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะบ๊ายบาย